สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำหอย
วันนี้เราสามคนจะมาทำ หอยดองน้ำปลากวนกันค่ะ ไม่ใช่หอยทะเลนะจ๊ะ
ตลับ
หอยตลับที่เรางมได้มาเมื่อวานนี้ วันแรงงานช่วยกันงม เดี๋ยวเราจะเอามาทำ
หอยเงินหอยทรายหอยเล็บม้า
อุ้ย อันนี้แสดงว่ามีตัวเน่า
อุ๊ย
ขี้ดินออก
อันดาแม่นมากเลยอ่ะ สองตัวนั่นแหละ
ตัวไหนไม่รู้ตัวนี้ไม่เน่าหรอก ตัวนี้ นี่กระเด็นที่ดิน
สาเลือกอันดาหล่นดินหมดแล้วลูกเอามือลูกเอามือ
มือเลยลูกมือ จ้ะ เอาขวดรองไว้ข้างในสิลูก นั่นแหละ ช่วยกันจับใส่ขวดค่ะ นี่ไงเหลืออีกขวด
โอ้ยสองขวดก็พอละ
เดี๋ยวเราจะต้มน้ำปลากวนกัน ใส่น้ำแล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปก่อน
แค่นี้พอ นี่ ได้แล้ว
ตั้งน้ำให้เดือดก่อน
เดี๋ยวเขย่ากันลูกเขย่ากัน
เดี๋ยวถ้าขี้ดินออกนะตัวเน่า
ใส่
จะดูวุ่นๆหน่อยค่ะระวังเสื้อเลยนะลูก อันนี้ล้างมือกันแล้วนะจ๊ะทุกคน ดองวันนี้ได้กินพรุ่งนี้นะคะ
ของหนู ของหนู
โอ้
โอ้
อย่าแย่อย่าแย่ด้านหน้า เข้าไป ต้มน้ำรอ
ใส่ให้เต็มแล้วก็ใส่ขวดนี้ต่อ
โอ้มาค่ะอันนี้เราก็จะปล่อยให้อันดาใส่หอยลงไปในขวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูการต้มน้ำปลากวนกันค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะจริงๆไม่ต้องทำให้ดูก็ได้ค่ะก็น้ำตาลปี๊บน้ำปลา ผงชูรส แล้วก็เราจะใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะดองลงไปด้วยเลย
เต็มไปลูก
หรือว่าใครอยากดูก็เดี๋ยว ให้ดูค่ะ นี่ค่ะเราจะต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสลงไปค่ะ รสชาติตามความต้องการเลยค่ะหวานเค็มเน้นหวานเค็มเนาะแต่ไม่ได้แบบเค็มปี๊อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เหมือนที่เรากินพวกหอยดองทั่วๆไปอะค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะไฟแรงมากค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจะพอไหมเนี่ย
นี่แรงจริงว่ะ
เดี๋ยวลูกอย่าเข้ามาเดี๋ยวมันกระเด็น
เราจะใส่ให้ด้วย
ว้า
จะใส่หอยได้ด้วยนะคะ
ลบน้ำมันจะกระเด็นลูก ใส่ เลย เหมือนเชื่อมเลยนะคะ หวานเค็ม เราต้องนึกถึงจุดนี้ไว้ค่ะ หวานเค็ม อ้าว มีรูไหมเนี่ย บีบลงไปเลย น้ำปลา แล้วก็ชิมรสชาติเอาค่ะ
ขอบีบให้ด้วยดิ
ไม่ได้เดี๋ยวมันปุ๊บลงไปนี่ ไม่ได้เลยลูก อ่ะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยชิมรสชาติให้น้ำตาลละลาย
ใส่หอยดิ จะใส่หอยให้ด้วย
ไม่ เราไม่ใส่หอยลูก เดี๋ยวเราเทลงไปในขวด อันนี้เรารอน้ำตาลละลายนะคะทุกคน ลืมผงนัว
แม่ ถ้าเสร็จแล้วเรียกหนูนะคะ
ใส่ลงไปเลย
เสร็จแล้วเรียก
จ้ะ ได้ค่ะ ลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน กระเทียม ลืมปอกกระเทียม เดี๋ยวจะใส่กระเทียมลงไปด้วย ดองใส่ลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนค่ะ แล้วก็จะชิมรสชาตินะคะ นี่ค่ะทุกคน สีเราก็เปลี่ยนแล้วนะ จากน้ำเปล่า น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลานี่เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย ส่วนของนี้นี่ใช้หอยหลอดนะ มันจะหอมดี <laughs> ชอบค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้เดือด ชิมรสชาติแล้วโอเค หวานเค็ม ตามสูตรของเรา เรียบร้อยต้มต่อไปค่ะ ลืมกระเทียมค่ะ เดี๋ยว แกะกระเทียมก่อน ใส่กระเทียมด้วยค่ะ อันนั้นน้ำแล้วก็ปล่อยให้เดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้มไว้อยู่ เดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ปล่อยให้มันแบบว่า ไม่ให้มันร้อนจัดเนาะ พอละค่ะ ปิดไฟไว้สักพักหนึ่ง แกะกระเทียมก่อน เรียบร้อยค่ะ ใส่กระเทียมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง3ขวด เดี๋ยวนี้จะเทน้ำดองลงไปนะคะ น้ำดองนี่ให้พอแบบ ไม่ร้อนมากนะ พออุ่นๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ราดลงไปที่ หอยได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำปลากวนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงไปเลยนะ ยังมีความร้อนอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบลวกตัวหอยหน่อยค่ะ เทลงไป ให้ล้นตัวหอยเลยนะคะ มันร้อน คล้ายๆหอยแครงค่ะทุกคน นี่เอาให้ท่วมเลย ท่วมแบบนี้เราก็ ปิดฝาค่ะ รอให้มันเย็นสักหน่อยนะคะ เราก็ เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ อันนี้เราจะดองไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะ ไม่เอาทิ้งไว้ในอุณหภูมิข้างนอกนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ทั้ง3ขวดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากอาด้วยนะคะ ขวดที่2ค่ะ ร้อนมือ เราไม่ต้องการให้มันแบบดิบมากอะค่ะ เราต้องการให้มันสุกอะเนาะ ก็เลยแบบเอาร้อนๆนะ เรียบร้อย แถมแดง ขวดที่2ขวดสุดท้ายค่ะ โดนมือ เดี๋ยวไปตักเพิ่ม เรียบร้อยค่ะ ครบแล้วค่ะ3ขวด เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูความสำเร็จของเรานะคะ ไม่รู้สำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาติดตามดูอีกทีนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ